สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานอย่างง่าย เป็นลายดอกพวงชมพูแบบใหม่กันนะคะ ลายนี้เป็นลายที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ทำได้ง่าย เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ ลวดลายด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับลายในวันนี้เราจะทำแบบริบบิ้นเส้นคู่สีทูโทนนะคะ ใช้ริบบิ้นทั้งหมด แปด เส้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ริบบิ้นกันเลยค่ะ สำหรับริบบิ้นเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวของริบบิ้นประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นเหมือนกัน ความยาวของริบบิ้นประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เรานำเอาริบบิ้นทั้งสองสีมาเรียงสลับสีกันจนครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปให้เราทำการตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้าง เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสอดพับเหรียญค่ะ ทำการวัดริบบิ้นเข้ามาที่ประมาณหนึ่งในสามของตัวริบบิ้นทั้งหมดค่ะ ประมาณนี้ กดริบบิ้นให้เป็นรอยหลังจากนี้เราจะจับริบบิ้นทีละคู่กันนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้ใช้มือซ้ายจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งไว้ก่อน โดยหันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นคู่ที่สองครอบทับริบบิ้นคู่ที่หนึ่ง หันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างเหมือนกันค่ะ ริบบิ้นคู่ที่สามครอบทับริบบิ้นคู่ที่สอง และริบบิ้นคู่ที่สี่สอดเข้าไปในช่องของคู่ที่หนึ่งค่ะ สอดและดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกและดึงเอาคู่ล่างขึ้นมาค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ ถ้าเราจะใส่เหรียญให้ใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ โดยวางเหรียญลงไปตรงกลางนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้พับริบบิ้นคู่บนลงมา คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามทับคู่ที่สอง และคู่ที่สี่ทับคู่ที่สามค่ะ สอดเก็บและดึงริบบิ้นให้กระชับ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหลังกันนะคะ โดยใช้ริบบิ้นคู่บนทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นคู่ที่สั้นกว่า จับบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นคู่เดิม บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ จับบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอก ใช้ริบบิ้นคู่เดิม บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่าง ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายด้านหลังเป็นรูปดอกไม้ ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหน้ากันแล้วนะคะ โดยจะมาทำส่วนนี้ก่อนค่ะ ให้พลิกริบบิ้นเอาอีกด้านหนึ่งขึ้นมา เราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่บนพับลงมาก่อน หลังจากนั้นพับออกไปทางด้านขวามือ พลิกริบบิ้นขึ้น มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ดูอีกครั้งค่ะ ริบบิ้นคู่บนพับลงมาก่อน หลังจากนั้นพับออกไปทางด้านขวามือ พลิกริบบิ้นขึ้น จับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่ก่อนค่ะ จะได้แบบนี้ก่อน ต่อไปเราจะใช้ริบบิ้นที่อยู่ตรงกลางคู่ด้านบนค่ะ คู่นี้ ริบบิ้นของเราจะมีอยู่สองเส้นค่ะ เราจะใช้เฉพาะเส้นสีขาวก่อนนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับบิดริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้ขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นจับโค้งริบบิ้นมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ และสอดปลายริบบิ้น เข้ามาที่ช่องตรงกลางนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่าง ค่อยๆดึง จัดให้ได้กลีบดอกลักษณะนี้ค่ะ จะไม่ดึงให้แน่นนะคะ จะดึงให้เขาได้กลีบดอกอ้วนๆหน่อยแบบนี้ ดูอีกครั้งค่ะ ริบบิ้นคู่บนใช้เฉพาะเส้นสีขาว จับบิดไปด้านหลัง ให้ปลายชี้ขึ้นไปด้านบนก่อน หลังจากนั้นโค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง ม้วนริบบิ้นค่ะ และสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องตรงกลาง ตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เมื่อครบทั้งสี่เส้นแล้ว เราจะได้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นกลีบดอกด้านนอกกันแล้วค่ะ คือส่วนนี้ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นสีแดงที่เหลือนี้ค่ะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นบนเส้นนี้ค่ะ จับบิดริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้ขึ้นไปด้านบนก่อนแบบนี้ค่ะ ดึงริบบิ้นมาทางด้านขวามือ หมุนริบบิ้น ต่อไปบิดปลายริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดเข้ามาใต้กลีบดอกสีขาวนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดจากบนลงล่าง ค่อยๆดึง จะได้กลีบดอกประมาณนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นย้อนกลับมาค่ะ ริบบิ้นเส้นถัดไปคือเส้นนี้ จับพับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนก่อน โค้งมาทางด้านขวา หมุนริบบิ้นหนึ่งครั้ง บิดปลายริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดเข้าไปใต้กลีบดอกสีขาวค่ะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเหมือนกันค่ะ เมื่อครบทั้งสี่เส้นแล้วเราก็จะมาดึงริบบิ้นเพื่อจัดให้เขาได้รูปทรงที่สวยงามก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนล่างสุดกันแล้วค่ะ คือส่วนนี้ เราจะใช้ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนทางด้านซ้ายมือคู่นี้ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นให้เขาเท่ากันก่อนนะคะ ให้พับริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้มาทางด้านขวามือก่อน หลังจากนั้นพับมาด้านหน้าให้เป็นรูปจั่ว สอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องด้านบนนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดันริบบิ้นลงไป ส่วนปลายริบบิ้นจะโผล่มาด้านหลัง ตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึง จะได้แบบนี้นะคะ ดูอีกครั้งค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้มาทางด้านขวามือ หลังจากนั้นพับมาด้านหน้าให้เป็นรูปจั่ว และสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องด้านบนนี้ค่ะ ค่อยๆดึง ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น Ribbon ส่วนเกินให้ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลายดอกพวงชมพูแบบใหม่แบบแยกสีกลีบดอกสีทูโทนค่ะ ลายนี้น่ารักแล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนเขียนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ